พลพรรคนักปรุง HOMECOOK Chapter sixteen.
ข้าวโพดแซลมอนมะกอกเขียวเข้ากันได้ดีเหลือเกินครับและนี่ก็คือ Corn and Salmon Fritters นะครับมาพร้อมกับ Green Olive Dip ครับ เริ่มจากการเตรียมแป้งนะครับเราจะมีแป้งสาลีแป้งข้าวโพดผงฟูเกลือ พริกไทยผสมให้เข้ากันนะครับเสร็จแล้วนะครับเราแหวกช่องตรงกลางนิดนึงส่วนประกอบของเหลวนะครับไข่ไก่ครับนมสดน้ำมันมะกอกครับอันนี้จะเป็นส่วนของตัวแป้งนะครับคนนะครับของเหลวจากตรงกลางนะครับคนให้เข้ากันแล้วก็ค่อยๆออกไปด้านนอกแบบนี้นะครับเอาละครับไม่ต้องให้เนียนดีนะครับเอาแค่พอเข้ากันข้าวโพดนะครับเราจะหั่นจากข้าวโพดดิบนะครับหั่นออกมาจากฝักเสร็จแล้วนะครับใส่ตามลงไปครับแซลมอนสดนะครับหั่นเป็นเต๋าเล็กๆหอมแดงผักชีลาวคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ น้ำมันของเรานะครับประมาณหนึ่งร้อยหกสิบองศานะครับหยอดเจ้าแซลมอน fritter นะครับลงไปครับใช้หลังช้อนนะครับลูบกับน้ำมันนิดนึงแล้วก็กดลงไปนะครับ ใช้เวลาในการทอดนะครับประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะครับเพื่อให้สุกถึงด้านในนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราออกมาพักครับ สำหรับตัวดิฟของเรานะครับความโดดเด่นของเขาอยู่ที่มะกอกคนทำเมนูที่มีมะกอกดำเนี่ยไปหลายครั้งแล้วนะครับจนเพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็ติดชอบรับประทานมะกอกกับพิซซ่าพาสต้าและก็เมนูหลายๆอย่างวันนี้อยากจะแนะนำมะกอกเขียวบ้างแน่นอนครับเป็นมะกอกคุณภาพจากเครสโปอันนี้จะเลาะเมล็ดออกเรียบร้อยแล้วนะครับพลจะนำออกมาจากตัวน้ำที่แช่มะกอกนะครับแล้วก็ซับน้ำเล็กน้อยสับให้ละเอียดเลยครับมะกอกเขียวนะครับรสชาติเขาจะมันน้อยกว่ามะกอกดำเล็กน้อยแล้วก็จะออกไปทางเปรี้ยวเป็นรสที่มีเสน่ห์มากหลายๆคนก็จะชอบทานกับค็อกเทลนะครับวันนี้เราออกมาทำเป็นตัว dip ครับส่วนประกอบของเรานะครับพลก็จะมี sour cream มีมายองเนสนะครับผงกระเทียมน้ำเลมอนเกลือพริกไทย คนให้เข้ากันนะครับ ลองชิมดูนะครับว่ารสกลมกล่อมแล้วหรือยังแล้วเราก็สามารถปรับได้ด้วยเกลือพริกไทยถ้าเราต้องการครับ อืมอร่อยมากกำลังอุ่นๆเลยครับจะเสิร์ฟลงจานกันเลยครับเราจะเสิร์ฟบนผัก baby cos ก็ได้อันนี้เสิร์ฟบน butterhead เพื่อให้เราใช้มือเนี่ยหยิบขึ้นมาได้เป็นคำๆนะฮะ เป็นเมนูเก๋ๆนะครับเราจะเสิร์ฟเป็นคานาเป้ได้นะครับเวลารับประทานเนี่ยครับเราใช้มือได้เลยแล้วเราก็จับเนี่ยฮะผักของเรามือก็จะไม่มันนะครับลองทำกันดูนะครับทอดมันข้าวโพดแซลมอนกับดิปมะกอกครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ